เนี่ยวันนี้ได้ปลาช่อนตัวใหญ่ๆมากินเลยเนี่ย มีผักอะไรอะไร เนี่ยรอดูเมนู เด็ดเมนูเด็ดน้ำจิ้มหอมๆอร่อยทีเด็ดเลยวันนี้ มาเรามาดูคำแรกกัน พักเอาเนี่ยพักก่อนพักก่อนนะพักพักแล้วก็เนื้อเน้นๆเนื้อเน้นๆเนื้อมา ใส่เข้าไปเลย ตามด้วยน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้ม แล้วก็ใส่ปากนะครับ
แล้วใส่ปากนะครับ อืม
หลายสับหลาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ